สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินตำซั่วขนมจีนใส่เล็บมือนางค่ะทุกคน แบบเด้งๆ เลยนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ คำแรกแหกหมานนะคะ เล็บมือนางนะคะ พันขนมจีนเลย ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ม้วนเลยค่ะ โอ้ คำตาสวดเหมือนเดิม มากินกันเลยค่ะ อืม อืม เหมาะ วันนี้ตำน้ำไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคน แต่ว่าเผ็ดจัดจ้านเหมือนเดิม ใส่ทั้งพริกสด พริกขั่ว แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตำใส่น้ำปูเหมือนเดิม วันนี้ต้อมจะขออนุญาตอู้กำเมืองนะเจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหนที่ฟังไม่เข้าใจคอมเมนต์มาได้นะคะ ตำเล็บมือนาง ใส่ขนมเส้นเนาะ ม้วนขนมเส้นเลยทุกคน กำใหญ่ๆ เลยเจ้า อืม เหมาะขนาด อืม อืม หีบน้ำตำส้ม อืม อืม ผักบุ้ง เอาขนมเส้นปันเลยเจ้า โอ้โธ่ กำใหญ่ขนาด อืม กำใหญ่เกิน อืม ใครสนใจขนมเส้น เส้นยาวเหนียวนุ่มทักมาเลยนะเจ้า อันนี้ต้อมใจ๊แค่ห่อเดียวนะ อืม เหมาะ อืม อืม เล็บมือนางแบบกรุบๆขนาด อืม ใส่กำสองตีนเลยเจ้า อืม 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 เหมาะ อืมทุกคน นี่ พริกหวาน เล็บมือนาง อืม ทุกคน ตั้มจะจัดกำสองตีนเลย ได้ก่อน มาเนอร์มากินตะกัน อืม อืมขนมเส้นห่อนึ่งนี่ก็ได้นักอยู่นะเจ้า เส้นยาวเหนียวนุ่ม อร่อย อืม ลองไปตำเพราะเนอร์ทุกคนลำขนาด อืม คุณเตือตั้มจะตำแต่ตีนไก่เนาะ อุ้ยเส้นขนมเส้นเนาะ ยาวขนาด ม้วน อืม อืม เล็บมือนางนี่มันตึงเกี้ยวงึดงึดงึด อืม กรุบกรุบกรุบ ผักบุ้งสดเจ้า อืม เอาเล็บมือนางยองไว้บนผักบุ้งเลยเจ้า แล้วก็เข้าปากไปเลย อืม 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 กำนี้แหมกำจะอิ่มนะเจ้า อืม กินผักบุ้งหมดหมดเห็นเนาะ เสียดาย อืม อืม เสียดายขนมเส้น นี่ทุกคน เอาใส่ลงไปเลย วันนี้เป็นแหมวันที่ต้อมตำได้แซ่บนัวขนาดเจ้าทุกคน เมนูแนะนำนะเจ้า เมนูตำซั่วเล็บมือนาง ไปตำกันได้เลยนะเจ้า วันนี้ต้อมขอตั๋วลาเพียงตี้อี้ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเด้อ